ขึ้นไปนอนบนบ้านเถอะลูก เรื่องนี้ผมอาจไม่ได้เห็นกับตาตัวเอง แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยในตอนแรกนั้น ผมได้เล่าถึงคุณป้าของผมนะครับ ที่เป็นคนเลี้ยงผมมา และผมเรียกท่านว่าแม่ ผมขอแทนตัวท่านว่าแม่พันธุ์แล้วกันนะครับ แม่พันธุ์ท่านป่วยเป็นโรคประจำตัวมานานมาก ตั้งแต่ปี 2535 เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง หรือว่าโรคพุ่มพวง แล้วก็โรคเบาหวานด้วย แม่พันธุ์รักษาตัวมานานมากครับ โดยส่วนตัวแม่พันธุ์เป็นคนที่รักความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก บ้านที่ผมอาศัยอยู่ไม่มีประตู เป็นบ้านไม้ ด้านล่างก็คือดินแดงบ้านเราเลยครับ แต่บนบ้านเราจะไม่มีฝุ่นเลย ท่านถูพื้นจนเงาวับ โดยที่ไม่ต้องลงน้ำยาอะไรเลย หลังจากที่ท่านได้รักษาตัวมาระยะหนึ่งนั้น ท่านก็ป่วยหนักจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ ท่านไม่ได้นอนเลยเป็นระยะเวลา3 คืนติดต่อกัน ทำให้โรคเบาหวานกำเริบขั้นรุนแรง ถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต ขณะนั้นผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กำลังจะขึ้นม.6 ศพของแม่พันธุ์ถูกส่งมาทำพิธีที่บ้าน หลังจากพิธีฌาปนกิจเสร็จสิ้นก็นำเถ้ากระดูกเก็บไว้ที่บ้าน หลังจากนั้นที่บ้านผมมีการปรับปรุงต่อเติมบ้าน โดยการสร้างชั้นล่างของบ้านขึ้นมา ทำให้จะมีด้านล่างเพิ่มขึ้นมา แต่บ้านนี้ผมอยู่กันแค่2 คน มีผมกับคุณพ่อ ก็คือคุณลุงที่เป็นสามีแม่พันธุ์แหละครับ ผมอยู่ที่บ้านหลังนี้จนกระทั่งจบมัธยมศึกษา อย่างที่บอกแหละครับ ท่านเป็นคนรักสะอาดมาก ผมก็เลยต้องสืบทอดการรักษาความสะอาดของบ้านต่อจากท่าน ผมจะต้องถูบ้านทุกวัน ย้ำนะครับว่าทุกวัน วันละ2 เวลาคือ เช้าหลังจากตื่นนอน และตอนเย็นหลังจากเลิกเรียนกลับมา ทีนี้พอจากจบการศึกษาแล้ว ผมต้องไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัด ก็เลยทำให้ไม่มีใครทำความสะอาดบ้านเลย คุณพ่อก็อยู่ด้านล่างตลอดครับ ไม่ได้ขึ้นไปบนบ้านเลย ส่วนบนบ้านเนี่ยนะ มันมีเรื่องเล่าตั้งแต่เรื่องที่2แล้วครับ ทุกคนคงจำได้นะครับ เรื่องยายสี บ้านข้างบนเนี่ยนะ เวลาอยู่บ้านเนี่ย กลางคืนหรือกลางวันก็แล้วแต่ หากมีญาติๆมาที่บ้าน ก็จะได้ยินเสียงคนเดินบนบ้าน ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ประจำ เพราะบ้านไม้หากมีคนเดินก็จะได้ยินเสียง บางทีก็มีเสียงเปิดปิดประตู และแน่นอนครับไม่ค่อยมีใครกล้าขึ้นไปบนบ้านหลังนี้เลยนอกจากผมเพราะว่าห้องนอนผมอยู่ชั้นบน เสียงที่ได้ยินดังกล่าวทุกคนสรุปกันว่าเป็นเสียงยายสีนะครับ หลังจากที่ผมไปเรียนผมก็สัญญากับคุณพ่อว่าผมจะกลับมาทำความสะอาดบ้านเดือนละ1 ครั้ง และเหตุการณ์ที่ยังค้างคาใจผมหลายๆครั้งจนถึงทุกวันนี้เหตุการณ์แรกก็เกิดขึ้น วันนั้นผมก็กลับมาทำความสะอาดบ้านตามสัญญา หลังจากที่ผมกวาดบ้านปัดฝุ่นเรียบร้อยผมก็ลงไปเตรียมผ้าเพื่อที่จะมาถูบ้าน ก็ถูบ้านตามหลักของแม่พันธุ์ก็คือ จะใช้เครื่องซักผ้าที่เป็นแบบ2ถังปั่นผ้าถูบ้านฝั่งเปียกสัก1 นาทีแล้วก็มาปั่นหมาดอีก1 นาทีก็จะได้ผ้าหมาดมาถูบ้าน หลังจากที่ผมเตรียมผ้าถูบ้านเสร็จแล้วผมก็วางไว้ที่บันไดชั้น2เพราะว่าเพื่อนข้างบ้านชวนไปซื้อของที่ตลาดผมเลยทิ้งการถูบ้านไว้ก่อนแล้วไปตลาดกับเพื่อนครับ วันนั้นเนื่องจากพ่อไปทำงานที่ต่างหมู่บ้านไม่มีใครอยู่บ้านผมก็เลยล็อกบ้านไว้แล้วไปตลาดใช้เวลาประมาณ30 นาที กลับมาถึงบ้านผ้ายังอยู่ที่เดิมครับแต่ว่าบ้านสะอาดเลยผ่านการถูมาแล้วและผ้าถูบ้านก็เต็มไปด้วยฝุ่น ถ้าสมัยนั้นมีกล้องมือถือผมคงถ่ายรูปเก็บไว้และไม่ใช่แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวครับ ผมก็กลับมาทำความสะอาดบ้านอยู่บ่อยๆและจะมีบางครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ผมจึงทดลองโดยการทำเหมือนเดิมครับวางผ้าถูบ้านไว้ที่บันไดหลังจากนั้นผมก็ลงมาอยู่ข้างล่าง ผ่านไปสัก1 ชั่วโมงขึ้นไปแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าหากว่าผมหลับหรือออกไปข้างนอกบ้านรับรองได้เลยครับว่าบ้านสะอาดแน่นอน จนเป็นเรื่องที่ยังค้างคาใจผมจนมาถึงทุกวันนี้ว่าใครคือคนที่ทำความสะอาดบ้านในขณะที่ไม่มีใครอยู่บ้านเลย หลังจากที่ผมไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัด เดือนแรกที่ผมกลับมาบ้านผมได้ออกจากบ้านไปดื่มเบียร์กับเพื่อนๆมาจนกระทั่งดึกครับ แต่ผมก็ทำการแจ้งคุณพ่อไว้แล้วว่าจะกลับบ้านดึก ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆคุณพ่อหลับไปแล้วปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่นผมก็เลยปีนเข้าหน้าต่างเข้ามาในบ้าน ผมมีการเมาค่อนข้างมากจึงเลือกที่จะนอนด้านล่างของบ้านมันจะมีเปลหวาย ซึ่งเป็นเตียงขนาดเล็กๆและเบาสามารถเคลื่อนย้ายได้ ผมจึงนอนอยู่ที่นั่น ซึ่งจุดที่ผมนอนเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ด้านหน้าของบ้านซึ่งห่างจากบันไดเดินขึ้นชั้น2ของบ้านประมาณ20 เมตร ผมหลับไปได้สักพักหนึ่งผมก็ฝันว่าแม่พันเดินลงมาจากบ้านมาด่าว่าไปกินเหล้าไหนมาใครบอกให้กินเหล้า คือเขาจะไม่ชอบให้ผมดื่มเหล้าเลยครับว่าผมว่าพอกินแล้วก็มานอนตรงนี้ยุงก็เยอะเดี๋ยวยุงกัดแล้วก็จะเป็นไข้เลือดออกตายเอา ท่านก็ปลุกผมอยู่สักระยะหนึ่งผมก็ไม่ตื่นท่านพยายามดึงผมลุกขึ้นหลายๆครั้งต่อหลายครั้งก็ไม่ไหวไม่มีแรง สุดท้ายท่านก็เลยลากเปไหวนั่นแหละไปขึ้นบันได บันไดที่บ้านผมจะมี2ระดับ ระดับแรกมี3ขั้น ท่านลากขึ้นไปได้แค่ระดับแรกก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว งั้นก็นอนนี่แหละ ให้ยุงกัดตายไปเลย พอรุ่งเช้าประมาณ 4:30 คุณพ่อผมท่านก็ตื่นเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ แต่ภาพที่ท่านเห็นก็คือ ผมนอนอยู่บนเปลหวายที่พาดอยู่บนบันไดระดับแรก และขวางทางประตูไปเข้าห้องน้ำอยู่ ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ที่ผมจะไปนอนตรงนั้น แน่นอน ถึงจะเมา แต่ตอนนั้นผมก็ยังมีสติอยู่ ผมก็เลยเล่าความฝันให้พ่อฟัง ท่านก็ไม่เชื่อ แล้วทุกท่านแหละครับ คิดว่าแม่พันธุ์จะมาลากผมขึ้นไปนอนบนบ้าน หรือว่าผมลากที่นอนขึ้นบันไดไปเองด้วยความเมา แต่เชื่อไหมครับ ที่ข้อมือของผมมีรอยเขียวช้ำ เป็นวงกลมทั้งสองมือ ที่น่าจะเกิดจากการดึงข้อมืออย่างแรง แน่นอนครับ ยังเป็นที่สงสัยของผมมาจนถึงทุกวันนี้
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ